พบนิ้วมือมนุษย์อยู่ในเมนูอาหารชื่อดังของร้านอาหารแฟรนไชส์ระดับโลก คนร้ายที่อยู่เบื้องหลังคือใครกันแน่ ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง การกัดโดนนิ้วมือมนุษย์ในร้านอาหารจานด่วน ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แต่ในความเป็นจริงก็เป็นคดีแปลกประหลาดที่มีอยู่จริง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาขาหนึ่งของร้าน Wendy's ซึ่งเป็นแฟรนไชส์อาหารจานด่วนสไตล์อเมริกัน ถึงแม้ในโซนอเมริกาเหนือ Wendy's จะเทียบไม่ได้กับแมคโดนัลด์ แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าร้าน เค เอฟ ซี หรือ Burger King และยังแตกต่างจากร้านอาหารเชนอื่นๆ ที่อาศัยการจัดหาวัตถุดิบจากห่วงโซ่อุปทานของส่วนกลาง แนวทางของร้าน Wendy's คือการจำหน่ายอาหารแบบดั้งเดิม มีห้องครัวแบบดั้งเดิม และเคลมว่าไม่เคยใช้วัตถุดิบแช่แข็ง ทุกเช้า พนักงานจะเป็นคนจัดเตรียมและปรุงอาหารทุกอย่าง ฟังดูแล้วน่าเชื่อถือมาก แต่กลับมาเกิดเรื่องกับเมนูชื่อดังของร้าน นั่นก็คือ Wendy's ชิลลี่คอนคาร์เน ชิลลี่คอนคาร์เน เป็นสตูรสเผ็ด ที่มีส่วนผสมของเนื้อวัว พริกหวาน ถั่วแดง มะเขือเทศ และพริกป่นเม็กซิกัน รสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆเช่นนี้ ชวนให้นึกถึงกลิ่นอายของท้องทะเล กลิ่นอายของแสงแดด รวมไปถึงรสชาติของเวลา และรสชาติของชีวิตด้วย แต่ภาพอันสวยงามนี้ก็สิ้นสุดลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้า ในวันนั้น ผู้หญิงที่ชื่อ แอนนา อารยา วัย สามสิบเก้า ปี เดินเข้าไปในร้าน Wendy's สาขาหนึ่ง ในเมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย เธอสั่งชิลลี่คอนคาร์เน เป็นมื้อกลางวันเหมือนปกติที่ผ่านมา แต่เมื่อเธอกินไปเรื่อยๆ จู่ๆ ก็กัดโดนวัตถุที่แข็งๆและกรุบๆ ซึ่งต่างจากส่วนผสมอื่นๆในจาน ที่ค่อนข้างนิ่ม เธอจึงคายวัตถุนั้นออกมาใส่ในช้อน แล้วก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็น ถึงแม้จะมีสีแดงของซอสเผ็ด แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นนิ้วมือมนุษย์ ส่วนวัตถุแข็งๆที่เธอกัดโดน ที่แท้ก็คือเล็บที่ติดอยู่บนนิ้ว ไม่ใช่แค่แอนนาซึ่งเป็นคนกินที่ตกใจจนหน้าซีด แม้แต่ลูกค้าที่นั่งอยู่โต๊ะใกล้เคียงก็รู้สึกอยากอาเจียนตามไปด้วย โดยเฉพาะลูกค้าบางคนที่สั่งเมนูนี้มากินเหมือนกัน แทบจะพุ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วอาเจียนเอาของในท้องออกมาให้หมด ผู้จัดการร้านที่รีบออกมาดูก็รู้สึกร้อนใจ กับเหตุการณ์นี้เช่นกัน แต่ก็ไม่เคยมีการอบรมเรื่องการพบเนื้อมนุษย์ขณะกินอาหารมาก่อน เขาจึงพยายามปลอบลูกค้าด้วยความลนลาน และบอกว่านอกจากจะไม่คิดเงินค่าอาหารเครื่องดื่มแล้ว ยังจะชดใช้ค่ารักษาพยาบาล โดยหักจากรายได้ประจำวันด้วย พร้อมกับบอกให้พนักงานรีบแจ้งความ ส่วนในครัวก็ให้รีบปิดเตาที่กำลังตั้งหม้อต้มชิลลี่คอนคาเน่และรอให้เย็น แต่ตำรวจเองก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร พวกเขาตรวจสอบตู้แช่เย็นในห้องครัวก่อน หลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีเศษเนื้อมนุษย์ที่กำลังรอจะลงหม้อ ก็นำชิลลี่คอนคาเน่ที่ยังขายไม่หมด เทออกมาตรวจดูทีละชิ้น แต่ก็ยังไม่พบชิ้นเนื้อที่น่าสงสัย สุดท้ายจึงให้พนักงานทุกคนยื่นมือทั้งสองข้างออกมา เพื่อพิสูจน์ว่านิ้วมือของทุกคนยังอยู่ครบ ไม่มีนิ้วไหนหายไป จากนั้นตำรวจก็บอกผู้จัดการร้านด้วยความผิดหวังว่า เรื่องนี้พวกเขาจัดการอะไรไม่ได้ คุณต้องติดต่อไปที่หน่วยงาน เอฟ เอส ไอ เอส ซึ่งเป็นฝ่ายดูแลและตรวจสอบความปลอดภัยด้านอาหาร ปรากฏว่าหลายชั่วโมงต่อมา ผู้จัดการร้านก็ติดต่อไปที่ เอฟ เอส ไอ เอส ได้สำเร็จ แต่คำตอบที่ได้กลายเป็นว่าพวกเรากำลังจะเลิกงานแล้ว พวกคุณเก็บรักษาหลักฐานให้ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะส่งเจ้าหน้าที่ไป เมื่อทำอะไรไม่ได้ ผู้จัดการจึงต้องปิดร้านก่อนเวลา นำวัตถุดิบทั้งหมดของวันนั้น ซีลเก็บไว้อย่างดี ส่วนนิ้วมืออันนั้นก็ห่อไว้ด้วยพลาสติกหลายชั้น และแช่ไว้ในช่องแช่แข็ง ปรากฏว่าวันต่อมาคนของ เอฟ เอส ไอ เอส ก็ยังไม่มา เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อท้องถิ่น พาดหัวข่าวว่า ชิลลี่คอนคาเน่เนื้อมนุษย์ โดยมีภาพประกอบน่าสยดสยอง บวกกับคำบรรยายของผู้ประสบเหตุอย่างแอนนา ว่านิ้วมือนั้นทั้งแข็งทั้งกรุบ ผลลัพธ์ก็คือ นอกจากร้าน Wendy's สาขาที่เกิดเรื่องแล้ว สาขาอื่นในเมืองซานโฮเซ ก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย ร้านหลายแห่งพากันปิดร้านก่อนเวลา และให้พนักงานกลับบ้านไปพักผ่อน แล้วข่าวที่ได้จาก เอฟ เอส ไอ เอส ก็ไม่ค่อยดีนัก พวกเขาเริ่มพิสูจน์ก่อนว่า นั่นคือนิ้วมือมนุษย์จริงๆ จากนั้นก็บอกว่าเนื้อมนุษย์ไม่ใช่ประเภทของเนื้อที่จัดเป็นอาหาร เอฟ เอส ไอ เอส ไม่สามารถจัดการได้ ต้องให้องค์กรอาหารและยามาดูแล แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับยา ด้วยเหตุนี้ ทั้งตำรวจ องค์กรอาหารและยา และ เอฟ เอส ไอ เอส ต่างก็เริ่มผลักความรับผิดชอบ ไม่มีใครยินดีเข้ามาจัดการ ทำให้ร้าน Wendy's ตกที่นั่งลำบาก จากการรายงานซ้ำๆของสื่อ นอกจากข่าวจะเผยแพร่ไปทั่วอเมริกาแล้ว ยังทำให้เกิดเรื่องเล่าอันน่าสยดสยองด้วย เช่น เรื่องที่ว่า ความจริงแล้วเจ้าของร้านเป็นฆาตกรโรคจิต ทุกเย็นหลังเลิกงานจะนำเหยื่อมาแยกชิ้นส่วน เพื่อทำเป็นซอสเนื้อมาขายให้ลูกค้า ประธานกิจการร้าน Wendy's ที่ต้องเผชิญกับยอดขายที่ลดฮวบ จึงอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ เขาตัดสินใจจ่ายเงินจ้างคนมาตรวจสอบเรื่องนี้ โดยเริ่มจากการตรวจสอบพื้นเพของพนักงานทุกคนอย่างละเอียด ปรากฏว่าทุกคนล้วนผ่านการตรวจสอบอย่างราบรื่น โดยเฉพาะพนักงานที่ทำหน้าที่ปรุงชิลลี่คอนคาเน่อยู่ทุกวันคนนั้น เป็นคนที่ขยันและซื่อสัตย์มาก จากนั้นก็ตรวจสอบกระบวนการจัดหาวัตถุดิบ ทั้งการสั่งซื้อ แปรรูปและขนส่ง ถึงขั้นไปดูวัวที่ฟาร์มว่า กินเนื้อหรือกินหญ้าเป็นอาหาร สุดท้ายก็ยังไม่พบอะไรผิดปกติ ไม่มีทางที่เนื้อคนจะปะปนเข้าไปได้ และยังเป็นนิ้วมือที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ สุดท้าย พวกเขาจึงส่งนิ้วมือนั้นไปตรวจสอบ ที่ห้องปฏิบัติการนิติเวชของเอกชน แล้วในที่สุดก็พบช่องโหว่ ผลการรายงานชี้ให้เห็นว่า นี่คือนิ้วมือข้างซ้ายที่มีขนาด สองในสาม และผ่านความร้อนมาแล้ว แต่เป็นความร้อนในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่การตุ๋นด้วยอุณหภูมิสูง เป็นเวลา สาม ชั่วโมง ที่สำคัญก็คือ บนนิ้วมือนี้ไม่มีรอยกัดเลย และไม่มีร่องรอยของน้ำลาย หรือสิ่งตกค้างอื่นๆเลย แต่แอนนา คนที่พบนิ้วมือนี้บอกว่า เธอกัดโดนนิ้ว แล้วค่อยๆคายออกมาไม่ใช่หรอ จากรายงานฉบับนี้ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่า จะเป็นไปได้ไหม ที่แอนนาจงใจสร้างสถานการณ์ โดยแอบนำนิ้วมือใส่ลงไปในชาม แต่ทำไมเธอถึงต้องทำเรื่องที่โหดร้ายเช่นนี้ด้วย แล้วที่สำคัญก็คือ นิ้วอันนี้เป็นของใคร คำถามแรกตอบได้ไม่ยาก นั่นคือ เธออยากได้เงิน หลังจากเกิดเหตุ แอนนาไปสัมภาษณ์ตามรายการต่างๆ โดยมีหัวข้อหลักๆ คือ การกินเนื้อมนุษย์ จากร้านอาหารแฟรนไชส์ระดับโลก เพื่อบอกเล่าประสบการณ์สยองขวัญของตัวเองตามที่ต่างๆ ทำให้เธอได้เงินค่าตัวไปไม่น้อย แล้วเธอยังร่วมมือกับลูกค้าอีกหลายคน ซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ เรียกร้องค่าเสียหายทางจิตใจ จากร้าน Wendy's จำนวน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกสิบหก ล้านบาท เมื่อยังมีหลักฐานไม่เพียงพอ แล้วต้องเจอเหยื่อที่เจ้าเล่ห์แบบแอนนา นักสืบเอกชนที่ร้าน Wendy's จ้างมา จึงต้องปฏิบัติการแบบเงียบๆ โดยดำเนินการตรวจสอบเรื่องราวของเธอ และคนรอบตัว ในที่สุดก็พบว่า แอนนาเป็นมืออาชีพในการร้องเรียน ในช่วงเวลา สอง ปีกว่าที่ผ่านมา เธอเคยมีคดีแพ่งมาแล้ว สิบสาม คดี ทั้งในแคลิฟอร์เนียและเนวาดา เป็นการเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านอาหาร บริษัทรถยนต์ ร้านเฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น ในคดีเหล่านี้อาจกล่าวได้ว่า เธอ สามีและลูก เป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ขณะขับรถ จู่ๆ ล้อรถก็หลุดออกมา นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน โคมไฟบนศีรษะก็ร่วงหล่นลงมาอย่างไร้สาเหตุ ลูกจัดงานวันเกิด เด็กๆคนอื่นก็สบายดี มีเพียงลูกของเธอที่อาเจียนไม่หยุด เพราะอาหารเป็นพิษ การฟ้องร้องเหล่านี้โดยส่วนใหญ่ จบลงด้วยการไกล่เกลี่ยนอกศาล กิจการทั้งหลายไม่มีเวลาและไม่อยากวุ่นวายกับครอบครัวของเธอ ทุกคนจึงเลือกที่จะชดใช้เงินไปบางส่วน นอกจากนี้เธอไม่ได้เป็นฝ่ายฟ้องคนอื่นเท่านั้น ตัวเธอเองก็เคยถูกฟ้องเช่นกัน ในปี สองพันสอง แอนนาขายบ้านเดี่ยวหลังหนึ่ง ด้วยราคาที่ต่ำมาก คือ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท โดยขายให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง หลังจากได้รับเงินงวดแรกจากอีกฝ่าย เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่แสน บาทแล้ว เธอก็หลบหนีไป หลายเดือนต่อมา แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนั้นถึงได้รู้ว่า บ้านหลังนั้นไม่ใช่ของแอนนา เจ้าของบ้านตัวจริง คืออดีตแฟนหนุ่มของแอนนา ซึ่งขณะนั้นเขาอยู่ในเรือนจำ เมื่ออดีตแฟนหนุ่มถูกปล่อยตัว เขาก็ต้องการบ้านคืน นอกจากแม่เลี้ยงเดี่ยวและลูกๆ จะถูกไล่ออกจากบ้านแล้ว เงิน หนึ่งหมื่น กว่าดอลลาร์ที่จ่ายไปก็ไม่ได้คืนด้วย ส่วนเจมี่ สามีของแอนนา ก็นับว่าเกิดมาคู่กันจริงๆ เจมี่ถูกอดีตภรรยาหลายคนฟ้องร้อง เนื่องจากติดค้างค่าเลี้ยงดูบุตร ภรรยาสามคน ลูกแปดคน ไม่เคยจ่ายเงินให้เลยตลอดหลายปี ค่าเลี้ยงดูบุตรจึงสูงถึง สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาท คาดว่าตลอดชีวิตนี้ เขาก็คงชดใช้ได้ไม่หมด ตำรวจพบแรงจูงใจที่เธอหลอกโกงเงินจากร้านอาหารแล้ว แต่คำถามที่สอง ยังคงเป็นปริศนาสำหรับตำรวจ เจ้าของนิ้วมือนี้คือใครกันแน่ แอนนากับสามีของเธอ รวมทั้งลูกๆ ก็ยังมีนิ้วครบสิบนิ้ว รอยนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ที่พบบนนิ้ว ก็ไม่ตรงกับคลังข้อมูลคนร้ายของสถานีตำรวจ ดังนั้น ร้าน Wendy's จึงตั้งเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เพื่อหาเบาะแสของเจ้าของนิ้วมือจากสาธารณชน เมื่อมีเงินรางวัลจึงเริ่มมีเบาะแส มีชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยเช่าบ้านของแอนนาบอกว่า นิ้วมือนี้อาจจะเป็นของน้าของแอนนาที่เสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อน หลังจากสองสามีภรรยาแอบฝังร่างของหญิงชราแล้ว พวกเขาก็รับเงินสวัสดิการของเธอมาตลอด และยังเก็บนิ้วมือสองนิ้วของเธอไว้ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น เพื่อนำไปหลอกหาเงินต่อ เรื่องนี้ฟังดูแล้วเหมือนจริงมาก แม้แต่ตำรวจก็ยังตื่นตระหนก และบุกไปตรวจค้นในที่พักของแอนนา แต่สุดท้ายก็ไม่พบนิ้วมืออีกนิ้วอยู่ในตู้เย็น และจากการตรวจสอบ แอนนาก็ไม่มีน้าที่เสียชีวิตด้วย แต่ในปฏิบัติการตรวจค้นครั้งนี้ ก็พบว่าทั้งสองคนมีเช็คปลอมและสิ่งผิดกฎหมายอีกเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ตำรวจกำลังพิจารณาว่าจะยื่นฟ้องทั้งสองคนในประเด็นนี้หรือไม่ จู่ๆ สองสามีภรรยาก็ไปร้องไห้และฟ้องสื่อว่าตำรวจปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความรุนแรง เหมือนกับพวกเขาเป็นผู้ก่อการร้าย แต่เพียงไม่นานก็มีเพื่อนบ้านเปิดเผยว่า วันนั้นตอนที่ตำรวจไปที่บ้านของพวกเขา มีเอกสารและหมายค้นอย่างถูกต้อง และมีท่าทีที่ดีมาก แทบจะไม่มีเสียงดังรบกวนเลย ด้วยเหตุนี้ เรื่องนี้จึงเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยา เพียงไม่นาน ตำรวจก็จับกุมทั้งสองคนอย่างเป็นทางการ ด้วยประเด็นที่เล่าไปก่อนหน้านี้ คือเรื่องติดค้างเงินเลี้ยงดูบุตรก้อนโต และหลอกขายบ้านให้แม่เลี้ยงเดี่ยว ระหว่างช่วงรอการพิจารณาคดี แอนนาก็เพิกถอนคำฟ้องแบบเงียบๆ ในกรณีการเรียกเงินชดเชยจากร้าน Wendy's โดยให้เหตุผลว่าถูกวิจารณ์จากสังคมมากเกินไป ทำให้เธอรู้สึกกดดันมาก จึงไม่คิดจะเอาเรื่องในประเด็นเรื่องนิ้วมือนั้นอีก แต่เมื่อเธอไม่สนใจ ก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่สนใจ เนื่องจากในขณะนั้น ร้าน Wendy's มีผลขาดทุนทั้งหมดมากกว่า สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกสิบหก ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูกิจการ นอกจากพวกเขาจะนำชิลลี่คอนคาเน่ออกจากเมนูอาหารแล้ว ยังมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายต่างๆ ถึงขั้นมีกิจกรรมแจกของฟรี เพื่อชุบชีวิตกิจการ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเลย ขอแค่เดินเข้ามาในร้าน ก็จะมอบมิลค์เชคให้ฟรีๆ แต่ถึงแม้จะทำเช่นนี้แล้ว ก็ยังยากที่จะลบภาพในใจของผู้คน เรื่องการกินนิ้วมือมนุษย์ได้ เมื่อกิจการถดถอยลงเรื่อยๆ วิธีเดียวที่จะฟื้นฟูกิจการได้ ก็คือคลายความสงสัย เพื่อเรียกความไว้วางใจจากผู้บริโภคคืนมา พวกเขาจึงเพิ่มเงินรางวัลสำหรับผู้ให้เบาะแสเป็น หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท ด้วยเหตุนี้ คนนิ้วขาดทั่วอเมริกาจึงอยากมาลองแสวงโชค ใครจะรู้ว่าเนื้อชิ้นนั้นของตนอาจจะลงไปอยู่ในหม้อชิลลี่คอนคาเน่ก็เป็นได้ ถึงขั้นมีคนที่นิ้วเท้าขาด ก็มาลองเสี่ยงดวงด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีจำนวนคนมากเกินไป เพียงไม่นาน ทีมสืบสวนจึงเปิดเผยรายละเอียดที่ก่อนหน้านี้เก็บเป็นความลับ ว่าถึงแม้นิ้วมือชิ้นนี้จะมีเล็บยาว แต่ความจริงแล้วเป็นนิ้วของเพศชาย ที่อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี เบาะแสนี้ช่วยจำกัดขอบเขตให้แคบลง เพียงไม่นานก็มีเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ทำกิจการลาดยางถนนในลาสเวกัสเปิดเผยว่า เมื่อหลายเดือนก่อน ลูกน้องที่ชื่อไบรอัน พอล รอสซิเตอร์ นิ้วมือขาดเพราะบาดเจ็บจากการทำงาน วันที่เขากลับมาทำงานหลังจากออกจากโรงพยาบาล เขายังนำนิ้วข้อนั้นกลับมาที่บริษัท เพื่อเรียกเงินชดเชยจากเจ้านายด้วย จุดที่น่าสนใจก็คือ เจมี่ สามีของแอนนาที่กัดเจอนิ้วมือ ก็เป็นพนักงานของบริษัทแห่งนี้เช่นกัน ตำรวจจึงรีบสืบสวนตามเบาะแสนี้ ผลปรากฏว่า ไบรอันที่นิ้วขาดไปหนึ่งนิ้ว มี ดี เอ็น เอ ตรงกับนิ้วมือที่อยู่ในชิลลี่คอนคาเน่ และเรื่องที่น่าตกตะลึงก็คือ ความจริงแล้ว ไบรอันรู้แต่แรกแล้วว่า นิ้วมือที่ถูกกล่าวถึงในข่าว ก็คือนิ้วมือของเขา และยังรู้ด้วยว่า นิ้วมือนี้ลงไปอยู่ในชามได้อย่างไร ความจริงแล้ว วันนั้นที่เขาเอานิ้วมือไป เพื่อเจรจากับเจ้านาย แต่กลับถูกรปภ.ของบริษัทไล่ออกมา เขายืนก่นด่าอยู่หน้าประตูด้วยความโกรธ แต่กลับบังเอิญเจอเพื่อนคนงานที่เพิ่งเลิกงาน ซึ่งก็คือ เจมี่ สามีของแอนนา เจมี่พาเขาไปดื่มเบียร์สองแก้ว ที่ร้านเบียร์เล็กๆแห่งหนึ่ง จากนั้นก็ถือโอกาสยื่นข้อเสนอ สหาย ก่อนหน้านี้นายยืมเงินฉันไปหนึ่งร้อยเหรียญ ประมาณ สามพันสามร้อย บาท แล้วยังไม่ได้คืนใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีไหม นายใช้คืนให้ฉันด้วยนิ้วมืออันนี้แทน ข้อเสนอนี้ทำให้ไบรอันแปลกใจมาก นายจะเอาไปทำไม นึกไม่ถึงว่าเจมี่จะบอกตามตรงว่า ฉันกับภรรยาจะเอานิ้วอันนี้ไปหลอกโกงเงินจากร้านอาหาร เป็นยังไง สนใจไหม หลังจบเรื่อง ฉันแบ่งเงินให้นาย สี่หมื่นห้าพัน เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เมื่อได้ยินว่านิ้วมืออันนี้สามารถหลอกหาเงินได้มากขนาดนี้ ไบรอันก็รีบพยักหน้า นายเอาไปเลย ถึงตอนนั้นแล้ว อย่าลืมแบ่งเงินให้ฉันด้วยก็พอ ไบรอันยังแนะนำอย่างหวังดีด้วยว่า ฉันเอานิ้วมาจากโรงพยาบาลเมื่อวาน แล้วลืมแช่ตู้เย็น ดูเหมือนจะเสียหายนิดนึงแล้ว นายอย่าลืมเอากลับไปต้มก่อนนะ สองสามีภรรยาก็นำกลับไปต้มจริงๆ แต่ไม่ได้ต้มจนเปื่อย จึงทำให้ถูกจับผิดได้ ส่วนไบรอันที่ยังไม่ได้เงินจำนวน สี่หมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ก็รักษาสัญญาอย่างดี โดยไม่บอกเรื่องนี้กับใครเลย จนกระทั่งตำรวจมาหาเขา แต่เมื่อได้ยินว่าร้านอาหารให้เงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดสาม ล้านบาท ซึ่งมากกว่าเงิน สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ที่ครอบครัวแอนนาสัญญาไว้เป็นเท่าตัว ไบรอันก็ตื่นเต้นมากและถามว่า แล้วผมจะได้เงินรางวัลนั้นหรือเปล่า นี่ยังไงก็เป็นนิ้วของผมนะ เมื่อได้ฟังคำพูดนี้ ตำรวจก็อึ้งไป ยังคิดจะเอาเงินอีก คุณรู้อยู่แล้วว่าพวกเขาจะเอานิ้วมือของคุณไปหลอกโกงเงิน นอกจากคุณจะไม่แจ้งความแล้ว ยังช่วยออกความเห็นและปิดบัง เพื่อรอแบ่งเงินด้วย คุณทำแบบนี้เท่ากับสมรู้ร่วมคิดนะ สุดท้ายแล้ว เจ้าของบริษัทที่โทรไปแจ้งความ ก็ได้รับเช็คเงินสดจำนวน หนึ่งแสน เหรียญ ไปแบบสบายๆ แล้วเขาก็ยังมีนิ้วมืออยู่ครบด้วย แต่ทีมสืบสวนก็ยอมไม่เอาความกับไบรอัน ขอเพียงคุณสามารถเป็นพยานในชั้นศาลว่า เรื่องนี้เป็นแผนการของสองสามีภรรยา ตั้งแต่ต้นจนจบ พวกเราก็จะไม่เอาเรื่องคุณ เมื่อรู้ข่าวว่าเจอตัวเจ้าของนิ้ว และเขาก็เปิดเผยเรื่องทั้งหมดแล้ว แอนนาและสามีก็รู้ดีว่า คงจะเรียกร้องเงินอะไรไม่ได้อีก ดังนั้นจึงรีบเจรจากับตำรวจ และร้าน Wendy's ว่า พวกเขาจะจ่ายค่าเสียหายให้ทางร้าน แล้วก็จะจบเรื่องไปได้ไหม ปรากฏว่าฝ่ายการเงินของบริษัทเกือบจะทำให้สองสามีภรรยาต้องหัวใจวาย เฉพาะผลประกอบการที่ขาดทุนไป ก็มีมูลค่ามากกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบ ล้านบาทแล้ว นี่ยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาดร้านสาขาที่เกิดเหตุ และค่าชดเชยของพนักงานของร้านที่ต้องหยุดกิจการ และยังมีค่าใช้จ่ายในการสืบสวน รวมทั้งค่าตรวจ ดี เอ็น เอ และอื่นๆอีก เมื่อเห็นจำนวนเงินชดเชยแล้ว สองสามีภรรยาก็บอกว่า คุณจับพวกเราเข้าห้องขังเถอะ สุดท้ายทั้งสองคนถูกตั้งข้อหาฉ้อโกง โดยถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบสอง ปีและ เก้า ปี ทำไมแอนนาผู้ที่เป็นผู้กระทำการจึงถูกลงโทษเพียง เก้า ปี โดยที่เจมี่ต้องรับโทษมากกว่าแอนนา สาม ปี ก็เพิ่มมาจากคดีการจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร สุดท้ายแอนนายื่นอุทธรณ์สำเร็จ ถูกลดโทษเหลือ หก ปี เนื่องจากทนายความของเธอบอกว่า การที่ร้านอาหารพวกนั้นขาดทุน เพราะต้องหยุดกิจการ มีสาเหตุจากนโยบายของบริษัท ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเธอเลย หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว ชาวแคนาดาในดินแดนทางเหนือคงบอกว่า อะไรกัน เรื่องแค่นี้เอง ชาวอเมริกันกินของรสอ่อนไปหรือเปล่า ที่ประเทศเรานอกจากจะจ่ายเงินเพื่อกินนิ้วมือแล้ว ยังต้องต่อคิวซื้อด้วย เมนูลึกลับที่แค่นึกถึงก็อยากจะอาเจียนนี้มาจากร้านสุราเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองดอสัน เขตยูคอน ประเทศแคนาดา ว่ากันว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อน มีสองพี่น้องนักขุดทองเจอพายุหิมะ จนนิ้วเท้าแข็งอย่างสาหัส เพื่อไม่ให้นิ้วเท้าเปื่อย พี่ชายจึงช่วยน้องชายตัดนิ้วเท้าส่วนที่ดำออกมา แล้วใส่ลงไปในไหดองสุราที่พกติดตัวมา ภายหลังเขาขายไหดองสุรานี้ให้กับเจ้าของร้านสุรา โดยที่ลืมเอานิ้วเท้าที่อยู่ด้านในออกมา เจ้าของร้านที่ไม่รู้เรื่องด้วย เมื่อชิมดูแล้วก็รู้สึกว่ามีรสชาติที่พิเศษมาก เจ้าของร้านที่พบโอกาสทางการค้า จึงพัฒนาเครื่องดื่มสูตรพิเศษ ชื่อว่าค็อกเทลนิ้วเท้าดอง ในตอนนั้นมีราคาขายอยู่ที่ สอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกสิบหก บาท และเพิ่มเป็น ห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท จนถึงปัจจุบัน ราคา สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อย บาท หากเปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อแล้ว ราคาที่เพิ่มขึ้นมานี้ก็ถือว่าใจดีมากแล้ว และเนื่องจากเคยมีเหตุการณ์ที่ลูกค้าดื่มหนักมาก จนกลืนนิ้วเท้าลงไปด้วย ดังนั้น เรื่องที่ทางร้านเตรียมนิ้วเท้าไว้ทั้งหมด สิบ นิ้ว จึงล้วนมีที่มาที่ไป ลูกค้าประจำของร้านมากกว่าครึ่งหนึ่ง ยอมบริจาคนิ้วเท้าโดยสมัครใจหลังจากเสียชีวิต โดยมีเหตุผลว่า ถึงแม้ผมจะเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังมีคนได้จูบนิ้วเท้าของผม ขอบคุณสำหรับการติดตามบันทึกพิศวง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ